สวัสดีครับ วันนี้จะนำคำในภาษาไทยที่เขมรเอาไปใช้ มาเสนออีกหนึ่งคำ คือคำว่าแตร คำนี้ได้มาจากเว็บเขมรที่ระบุว่าเป็นคำที่รับไปจากภาษาไทย แตร ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือเครื่องดนตรี ประเภทเครื่องเป่า ที่ทำจากโลหะและมีปากบาน นอกจากนี้ยังหมายถึงอุปกรณ์ที่ทำเสียงสัญญาณ เช่น แตรรถยนต์หรือแตรเรือ แตรมีต้นกำเนิดจากตะวันตก ใช้ในงานพระราชพิธีหรือเป่าสัญญาณทหาร ความหมายและประเภทของแตร แตรรถยนต์หรือแตรฮอร์นเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณเสียงที่ติดตั้งในรถยนต์ แตรงอนเป็นแตรที่มีปลายบานโค้งงอน ใช้ในงานพระราชพิธี แตรฝรั่ง แตรลำโพง เป็นแตรทำด้วยโลหะขนาดใหญ่ที่รับมาจากตะวันตก แตรวง วงดนตรีที่ใช้เครื่องลม ทองเหลืองและเครื่องตี แตรเดี่ยว คือแตรทหาร ใช้เป่าสัญญาณนอนหรือปลุก แตรงอน มีรูปร่างโค้งงอน ตอนปลายบาน เข้าใจว่าประดิษฐ์ขึ้นโดยเลียนแบบมาจากเขาสัตว์ เป็นเครื่องเป่าดั้งเดิมของมนุษย์ ไทยได้แบบอย่างมาจากอินเดีย สำหรับใช้เป่าเป็นสัญญาณในขบวนแห่ และในงานพระราชพิธี ปัจจุบันแตรงอน ใช้ร่วมกับสัง ในงานพระราชพิธี แตรลำโพง แตรที่มีปลายบานอย่างดอกลำโพง เป็นเครื่องดนตรีที่ดัดแปลงมาจากของฝรั่ง แตรรถยนต์ เครื่องสำหรับบีบหรือกดให้เกิดเสียง เป็นสัญญาณของรถยนต์ แตรเดี่ยว แตรที่ใช้เป่าเป็นสัญญาณในเวลานอนเวลาปลุกเป็นต้น แตรฟันฟา แตรที่ใช้เป่าในเวลาเริ่มพิธีในการแข่งขันกีฬาเป็นต้น แตรวงโยธวาทิต วงดนตรีทหารหรือตำรวจเป็นต้น ซึ่งประกอบด้วยเครื่องดนตรีที่ทำด้วยทองเหลือง ครูสมานกาญจนพลิน เคยนำทำนองเพลงแตรสำหรับเครื่องสูง ใช้เป็นเกริ่นเพลง สดุดีมหาราชา ซึ่งใช้ในการประกอบภาพยนตร์เรื่องลมหนาว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เป็นทำนองที่ถูกแปล ให้เป็นเสียงแตรสมัยใหม่ ซึ่งเป็นเพลงที่รู้จักทั่วไปในปัจจุบันคือ ขึ้นต้นเพลงสดุดีมหาราชา วันนี้เสนอคำว่าแตร เป็นคำภาษาไทยที่เขมรนำไปใช้ นำมาเล่าให้ฟัง วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะนำเสนอคำไทยในภาษาเขมร คำอื่นๆ นำมาเล่าให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ